นะคะ ของอีกท่านหนึ่ง
การงานต้องดีขึ้นไหมคะคุณภาวิตา
เขาชื่ออะไรนะ ภาวะ ลิสา
ภาวลิสาอ๋อค่ะ
คุณภาวลิสานะคะ
ภาวลิสา
อุ้ย แหม การเงินจะดีขึ้นไหมคะ ได้ตนุลาภวินาศเลย
ค่ะ
เหมือนติดเรื่องงานเหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้ตัวเอง
เขาถามเรื่องการงานอ๋อ
จะดีขึ้นไหมถ้าเป็นแบบนี้เหมือนคล้ายๆแบบว่า เหมือนเขามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องแก้ไขมันก็เรื่องเงินนะเพราะว่าดาวที่มาจากลาภะมีดาวศุกร์อยู่
อืม
คือช่วงนี้ไม่จะเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ระวังนิดนึงระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงจริงๆมันเป็นวินาศนี้เหมือนกับขัดมันเหมือนกับขัด
ขัดสนไหม
การเงินติดขัดเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากว่าภพมันเสียมากภพวินาศถ้ามันเป็นอริมรณะอย่างเงี้ยยังพอได้
ติดขัดเลย
ก็ต้องระวังหน่อยนะคะเรื่องการเงินช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไร
อ๋อ